คือเขาจะเป็นสไตล์ถ้าเป็นแถบยุโรปเขาจะเรียกโบเซอร์
โอเซอร์
โบเซอร์คือเขาจะทำหน้ากระจังหรือว่าทำไงนะให้มันเหมือนกับรถอารมณ์เสียนิดๆนะ
อ๋อ
เขาจะเรียกกันโบเซอร์โบเซอร์โบเซอร์มันภาษาเยอรมันแปลว่าอารมณ์ไม่ดี
อ๋อ
อืม
นี่รถอารมณ์เสียเออเว้ย
ครับ
รู้แล้วรู้มาอีกอย่างนะรถอารมณ์เสียหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่แล้วเดี๋ยวนี้เขามีเขามีการตกแต่งนะบางคนใช้ม้านะครับครับเขาไปซื้อไอ้ขนตาขนตารถอะขนตาปลอมอะ
อ่า อ่าฮะ
มันเป็นขนตาสำหรับติดรถคู่ละประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
เป็นเงินเงินงั้นเหรอ
เป็นเป็นสีดำเลย
ดำเลยเหรอ
พอติดปั๊บโอ้ยหวานตาแป้งเนี่ย
อ๋อ เขาเลยเรียกว่า
ก็เรียกว่าขนตา
เรียกมัดอารมณ์ดี
มาร์ทอารมณ์ดีใช่พอมาร์ทอารมณ์ดีมาจอดข้างมาร์ทอารมณ์เสียมันก็เลยอารมณ์เสียทั้งคู่
อ๋อ
อ๋อ
แม่ โอ้โห
เยอะนะนี่เยอะนะยินดียินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับสำหรับชาวไทยมาร์ชครับชมรมเขาบอกว่ากลุ่มของไทยมาร์ชเนี่ยนะครับกลุ่มนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่รถมาร์ชยังไม่ส่งถึงมือลูกค้า
เยอะเยอะ ยักษ์
อย่างพอรู้ตัวว่ามาร์ชจะเข้าเมืองไทยก็เริ่มฟอร์มฟอร์มคุยคุยกันแล้ว
ตั้งประธานสง
ตั้งประธานชมรมแล้วรถยังไม่ได้กันเลยเปิดชมรมกันแล้ว
โอ้ย
แล้วก็จะมีสไตล์อีกแบบหนึ่งที่กลุ่มของมาร์ชก็จะกลุ่มมากลุ่มเดี๋ยวนี้ก็ที่ชอบแต่งกันเขาจะเรียกสไตล์ฟลัด
อะไรนะ
ฝัด
ปัด
ฝัดไม่ใช่ straight flush นะ
ผมคุยเรื่องเหมือนเหมือนการพนันเนี่ยต้องเตะฝัดแล้วต้องฝัดอ๋อ
อืมเขาเรียกฝัด
อ่ะ
ฝัดนี่มันเป็นคำสั้นๆคำเต็มๆเขาเรียก hella flush แปลว่าคือสไตล์ hella flush เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แต่งรถแบบ แหวกแนวหลุดโลกไปเลยคือจะมีสองแบบคือทุกอย่างกริปหมดแต่ล้อต้องออฟยาวๆยืดๆอ่ะเดี๋ยวมีประกาศนิดนึงครับจากโอ้ไม่ใช่
อ๋อ
นั่นไอ้นั่นน่ะแม็ก ถ้าถ้า hella flush คือการแต่งรถครับถ้าไอ้ฝัดน่ะแม็กครับ ทีมครับทีมงานนะครับทีมงานของทีมเดอะพิซซ่าคอมพานีนะครับ ทีมงานของเดอะพิซซ่าคอมพานีนะครับ